หลายคนงงครับ ข้างหลังก็คืออะไรข้างหลังมีหยังเกี่ยวกับข้างหลังนะ ไลฟ์สดชิวๆคือเก่านะผม นี่สวนครับสวนขนุนสวนอะไรนี่นะครับผมเปลชิวๆครับผม ที่ชีวิต คนไม่มีงานทำ <laughs> นอนตัวไม่มีงานเฮ็ดเนาะ กล่องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแสงมันจ้า เสียงเครื่องก็ดังตืดเติดเครื่องเครื่องเครื่องเขาทำถ่านครับผมตัดไม้ทำถ่าน สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม ทักทายคนที่ดูเข้าใหม่นะครับสวัสดีนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องเด้อวันนี้เด้อ ทักทายจากมุกดาหารนะครับผม อยู่คำชะอีครับผม ขอบคุณนะครับ บรรยากาศบ้านสวน เดินมาทักทายกันได้นะครับผม นอนชิวๆกับบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็เดินทางวันนี้ก็เดินทางอีกแล้ว อากาศวันนี้ก็หนาวๆอยู่นะครับผมที่มุกดาหารนะครับ สวัสดีครับผม มาอีกแล้วทักทายนะครับผม สวัสดีครับผมทักทายจากมุกดาหารครับผม เครื่องกรองน้ำสูตรอาจารย์โจรจันไดนะครับ <laughs> แหม สวัสดีนะครับคุณวชิระพงษ์นะก็คุณอปโปนะครับผมทักทายนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งสิบดวงตานะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับ ก็อยู่บ้านสวนคือเก่าวันนี้ทีนี้ บรรยากาศนะครับ นอนเปชิวๆครับไลฟ์สดครับ ตาลายนะครับ บ้านเราก็แบบนี้แหละครับผม เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้ก็ไปไต้หวันเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาพักผ่อนจะเดือนหนึ่งแล้ว บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศอากาศลมเย็นสบาย สวัสดีครับผมทั้งสิบสองดวงตานะครับผม ฝากกด ไลค์ด้วยนะครับผม <laughs> ได้หนึ่งไลค์แล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับ อยู่สวนอยู่สวนเดี๋ยวดูสวนครับผม ไม่มีอะไรให้ชมครับผม เดี๋ยวจะให้ชมสวนตาลสวนตาลก็มีนะครับ เครื่องกรองน้ำสูตรนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม กรองน้ำ สูตรประหยัดนะครับไม่ต้องใช้ไฟนะครับตัวนี้ โอ้ ว่าไงแล้ว
ก็คอยเบิ่งให้เขาเดียวก็มาแหละ
ไปดอกไม่อยากไป
ฮะ ว่าสิถ่ายเอานั่นอันนี้ไปเบิ่งแน่
เอาเอาไปดอก
อืม ต้นดอกไม้มันหยังว่าบ่อายไปได้ ทางไปเบิ่ง
อ๋อไม่อยากไป
ผมบ่ได้ไปจักเทื่อ
ห้าดวงตา
ส้มต้นดอกไม้แล้ว
ห้าดวงตาแล้วนะครับ
พาไปส้มต้นดอกไม้
อ้าวสองไลค์ครับขอบคุณครับ <laughs> ไป ว่าสิบสี่ดวงตาครับผมนี่สิบสี่ดวงตาครับวันนี้ยอด มาสวยครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ สามไลค์แล้วครับนี่ให้ดูครับอึ๊บอึ๊บชึบ เครื่องกรองน้ำสูตรนี้นะครับ ถังใหญ่นะครับนี่ถังใหญ่นะครับ กรองน้ำสูตรนี้นะครับนี่ถังใหญ่ครับ ปึ๊บมานี่ครับ นี่ปั๊บ อันนี้จะเป็นถัง ถังหินนะครับนี่ถังหินครับผม ปล่อยน้ำจากถังใหญ่นี้มาก็มาตืดตรงนี้มาตืดนะครับ น้ำก็จะลงลงข้างล่างปั๊บมันก็จะกองสารพวกตะกอนก็อยู่ข้างบน ครับผม มันก็ปล่อยมาใส่สังทรายนะครับทีนี้ สังทราย ทรายก็ไหลมานี่ ปึ๊บถังทรายก็ลงมาตึ๊บกองลงมาในน้ำก็จะ น้ำกองเสร็จมันก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับตืด นี่ก็ถังถ่าน ถังถ่านนะครับตัวนี้ครับนี่ถังถ่าน ถังถ่านเสร็จแล้วถังน้ำดื่ม กินได้ครับนี่น้ำ ก็กินได้ดื่มได้ครับผม นี่ก็ต้นพยุงนะครับ สูงแล้วต้นพยุง อากาศรอบๆนะครับ บ้านสวนนะครับ เจ้าหมาน้อยครับ สวนครับต้นมะม่วงม่วงนี่กินอร่อยครับมะม่วงเนี่ย มะม่วงมหาชนก ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะครับผม นะครับ อยู่ในความทรงจำของเธอ เมื่อตึ๊บเดี๋ยว นั่นก็จะเป็นสายเติมน้ำครับนี่สายเติมน้ำ เติมน้ำจากทางใหญ่ ยอดครับต้นขนุนขนุนขนุน ปูขนุนต้นนี้ดกเหมือนกันนะครับนะ ขอบคุณนะครับคลิปนี้ครับผม สุดต่อไปครับนอนครับ ซึบ ซึบ นี่ก็ สามดวงตาครับเอาตาลายเนี่ยตาลายแล้ว ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับสวัสดีครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ นานๆหรือไลค์นะครับ แดดแดดกันจ้าครับ วันนี้แดดร้อนดีครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ